สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ในเฟซบุ๊ก ในยูทูบเด้อค่ะ แล้วก็ทั่วโลกเลยเด้อค่ะ เจอกันอาทิตย์ละเทื่อเด้อพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาอัดเลย มื้อนี้สิพามากิน แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเด้อพี่น้อง นี่ ปลาดุกมาจากสารคาม เป็นโตเลยเด้อพี่น้อง ควักไส้ควักหยังเรียบร้อย บ่คาวค่ะพี่น้อง ใส่น้ำส้มสายชูล้าง น้ำเกลือล้าง แล้วก็แป้งล้าง คราบเคลือบไอ้พวกคราบมันพวกลื่นๆ น่ะ สิบ่มีพี่น้อง นี่ไข่ต้ม หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวอยู่พี่น้องแต่เช้า จั่งใดนะ นี่บ่าย 2 แล้ว นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนพี่น้อง เป็นกระติบเลยมื้อนี้ สิกินบ่ให้เหลือ มา มาพี่น้องมา มาเด้อ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกัน มากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋า แกงหน่อไม้ส้ม แซ่บบ่พี่น้อง ซิม ส้มบ่ส้มหลายพี่น้อง แซ่บ แซ่บๆ พี่น้องครับ ข้างล่าง ไข่ต้มพี่น้อง ไข่ต้ม ไข่เป็ดต้มนะพี่น้อง เป็นยาบักตูม แซ่บ แซ่บหลาย ข้าวเหนียวนิ่มพี่น้อง เฮาสินึ่งข้าวเหนียวให้นิ่มเด้อพี่น้อง ข้อยสิบอกสูตร น้ำข้าวมาที่เฮามา ข้าวมาข้าวเหนียวนั่นนะพี่น้อง เอาออก เฮาอย่าเอาถิ่ม พอเวลาสุกไปได้จัก 20 นาทีน่ะ เอาน้ำข้าวมาเนี่ยแหละ พรม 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 มันสินิ่มตลอดมื้อเลยพี่น้อง มันสิบ่แข็งเลย แช่ตู้เย็นก็บ่แข็ง แซ่บหลาย โอ้ อยากสิฮู้เด้ เกรงใจพี่น้อง ตัวน้อยพอดีเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ขอใส่มือนะคะพี่น้อง บ่ถนัด มันแซ่บแท้เด้น้อง พี่น้อง ปลาดุก ปลาช่อนนา โอ้ย ปลาดุกนา บ่คาวเลยพี่น้อง แซ่บ บ่อยู่หน้ากล้องนี่หูดเลยเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้องค่ะ เนื้อมันที่แน่นนะ มันมัน ปลาดุกจากธรรมชาติ แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บคัก อร่อยมาก มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน Hello, my friend. Today I eating. Enjoy eating. Welcome to ชล channel. ถั่วพี่น้อง เว้าเรื่องหวยเด้อพี่น้องเอ้ย มาบอกยาก จักตัวใดมันสิออกเนาะ ดีนะงวดที่ผ่านมาได้ 95 อยู่ ถ้าบ่ได้ 95 เนี่ย ย่านมันตายพี่น้อง จะได้ก็บ่คุ้มทุนนะพี่น้อง แต่ก็ยังดีกว่าได้จกจ่าย ไอ้นี่เบิดเลย แต่งวดนี้พี่น้องก็ซื้อไว้เด้อ 13 09 50 05 ข้อยมักเด้อพี่น้อง ซื้อไว้แน่ 13 นี่ข้อยมักหลาย ซื้อไว้โลด ก่อนที่มันจะอั้นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก่อนลอตเตอรี่มันสิแพง ไปหาซื้อโลดพี่น้อง ข้อยมัก คือจั่ง 95 ข้อยมักมันก็ออก ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอเป็นกำลังแรงใจให้ช่องชล channel ช่องน้อยๆ เด้อพี่น้อง ปลาดุกนานี่มันแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี ข้อยยอมรับเลย มัน เนื้อมันเหนียวพี่น้อง ข้อยมักกินไข่เป็ดที่สุดพี่น้อง ต้มไปยางบักตูมเนาะ มักหลาย มันก็ตกได้ตกดี มักตกก็ตอนเฮาไปเฮ็ดงานได้บัดเนี่ย เนี่ย กินบ่เบิดก็เอาไว้กินยามแลงพี่น้อง ข้าวเหนียวแซ่บ กินปั้นใหญ่ๆ ไปเลย เช้าเที่ยงแลง ข้าวเหนียว ฮ้อนเลย ตกดีเถอะเด้ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินปลาดุกนานำกัน หน่อไม้อ่อนๆ พี่น้อง ซื้อมาจากเมืองกาญ แซ่บ ไข่ หน่อไม้พี่น้อง อ่อม แซ่บหลาย ก่อนเนาะพี่น้อง ต้มน้ำหม้อปลาแดกเนาะ เอาปลาดุกลงเนาะ อื้อหือ สมัยน้อยๆ คิดฮอดสมัยน้อยๆ น้องเอ้ย มันแซ่บหลาย กินกับข้าวฝีมือแม่นี่ เรื่องก็แซ่บ อุ้ย อุ้ย ขออนุญาตหูดเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง หน่อไม้ก็อ่อน ส้มพอดี มีความสุข เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเลยเด้อ โลดพี่น้องเฮา ชีวิตเฮา อยากกินหยังก็กิน ตายไปเฮาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องจ๋า กินไปแล้ว มันมีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าดอกพี่น้อง เอ้า แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อ